หลังจากที่ได้ลองใช้ VITURE Luma Pro มาได้สักระยะหนึ่ง ชอบมากครับ ชอบภาพที่มีความคมชัด ภาพกว้าง แล้วก็ดีไซน์ที่ดูทันสมัย มีไฟวิ่ง แล้วก็ใส่สบาย มาพร้อมกับความละเอียดที่มากขึ้นเป็น หนึ่งพันสองร้อย พี จะเรียกว่าเป็น โฟร์ เค Lite ใกล้ๆกับ โฟร์ เค นั่นเอง แล้วก็มีภาพที่มีความคมชัดสดใสมากขึ้น เป็น Micro โอ แอล อี ดี เทียบจอเสมือนได้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง นิ้ว แต่ถ้าหากว่าจะเทียบเป็นจอมอนิเตอร์ทั่วๆไปก็คือประมาณ ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นจอใหญ่ทำให้เราดูหนังทำงานได้อย่างเต็มตา นอกจากนี้การดีไซน์ดีไซน์ให้เบา เจ็ดสิบเก้า กรัม ทำให้เราสามารถสวมใส่ได้ทั้งวัน แล้วก็การออกแบบที่มี ความเท่นะครับ ให้มีความยืดหยุ่น สวมใส่ได้สบาย ไม่ร้อน แล้วก็ยังสามารถปรับแต่งสำหรับคนที่มีสายตาสั้นได้ที่ลบสี่ร้อย แต่ถ้าหากใครมีสายตาสั้นเกินกว่านั้น ก็สามารถหาตัวเสริมเป็นแม่เหล็กนะครับ มาแปะติดตรงนี้ ง่ายๆ แป้นรองจมูกนะครับ เป็นแม่เหล็กครับ คราวนี้ถอดง่าย มีการออกแบบให้มีกล้องตรงกลางด้วยนะครับ ซึ่งสามารถเอาไว้ถ่ายวิดีโอถ่ายรูปได้ รวมไปถึงต่อไปก็สามารถจะใช้ควบคู่กับตัวซอฟต์แวร์ทำ Sig Dop นะครับทำภาพล็อกอยู่กลางอากาศได้ ไม่ใช่แค่ความคมชัดแล้วก็ดีไซน์ที่สวยอย่างเดียวนะครับ ตัว VITURE ที่พิเศษมากๆก็คือมีฟีเจอร์ที่แปลงคอนเทนต์ สอง ดี เป็น สาม ดี ได้แบบเรียลไทม์บนมือถือของเราเนี่ยแหละ ทำให้เราสามารถดูภาพถ่ายดูวิดีโอเป็น สาม มิติได้ทันที นะครับ รวมไปถึงเสียงที่ดีจากลำโพง Harman ที่อยู่ด้านข้าง มีเสียงที่นุ่มลึกดังชัดเจน แต่ไม่ไปรบกวนคนข้างๆ เลนส์สามารถปรับแสงได้ให้โปร่งให้ทึบ นะครับ เพื่อสะดวกในการดูภาพของเรา ทำงานก็ง่ายด้วยฟีเจอร์ที่ทำหลายหน้าจอได้บนคอมพิวเตอร์จะเป็น Mac หรือ Windows ทำงานได้จริงนะครับ รวมไปถึงเอามาใช้ในการดูหนังก็ดี เอามาเล่นเกมก็มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ทั้ง iPhone Android รวมไปถึงเครื่องเล่นเกมที่เป็น Steam Deck หรือ Switch สอง ได้เยี่ยมมาก นี่คือแว่น VITURE Luma Pro แว่น เอ็กซ์ อาร์ ที่รวมเอาความบันเทิง แล้วก็การทำงาน ครบจบอยู่ในแว่นเดียวกัน ลองไปใช้กันดูนะครับ